สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนเพื่อนยามเช้านะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะคะ วันนี้แอดการนะคะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวนะคะ พักผ่อนธรรมชาตินะคะ นี่คือคลองนะคะที่อยู่หลังบ้านแอดการนะคะ เรียกว่าคลองมุดงนะคะคลองมุดงนะคะ คลองนี้นะคะเป็นสถานที่ อาบน้ำของนะคะบรักกี้นะคะ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแอดการนะคะ วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆนะคะมา เยี่ยมชมนะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ เป็นสระน้ำธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะ ว่ายน้ำได้นะคะแอดการก็จะ ลงไปถ่ายนะคะที่ให้มันนะคะใกล้ชิดกว่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้นะคะ สัมผัสนะคะถึงบรรยากาศนะคะ ผิวน้ำเพราะว่าในน้ำเพื่อนๆจะมีปลาตัวเล็กๆนะคะ มากมายเลยนะคะเพื่อนๆต้องขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ ต้องขอโทษขอโพยหากว่า คลิปอันนี้นะคะ อาจจะทำให้ท่านนะคะไม่สะดวกนะคะในการมองเห็นนะคะอาจารย์ก็ต้องนะคะขอโทษขอโพยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆนี่คือสระน้ำนะคะที่ น้องเบกกี้นะคะ น้องแบล็กกี้หรือว่าลิตเติ้ลเบเบ้หรือว่าน้องแพนด้านะคะมาอาบน้ำนะคะ ตรงนี้นี่เป็นสถานที่นะคะ เป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆ เอ่อเหมาะสำหรับนะคะให้คนมาว่ายหรือว่าให้สัตว์เลี้ยงนะคะ ลงไปว่ายก็ได้นะคะแอดการ เห็นว่ามันมีประโยชน์นะคะ เป็นสถานที่พักผ่อนนะคะ ตามธรรมชาตินะคะ ง่าย ๆนะคะ เพื่อนๆสไตล์นะคะบ้านๆนะคะ เพื่อนๆ ที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ก็มาสามารถนะคะ <coughs> ว่ายน้ำนะคะในสายนี้ได้เพราะว่าหนึ่งไม่ลึกนะคะ ข้อสอง เป็นการ สร้างนะคะ ความเพลิดเพลินและก็ความสนุกสนานให้กับเด็กๆได้นะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ตามธรรมชาตินะคะ ท้องทุ่งที่สวยงามนะคะ คลิปนี้นะคะ ในสายตาของท่านอาจจะนะคะ ไม่ค่อยสวยสดงดงามสักเท่าไหร่แต่เอ็ดการนะคะ เน้นถึงธรรมชาตินะคะ เน้นถึงการพักผ่อนหย่อนใจนะคะที่สะดวกนะคะ เป็นกันเองและก็ง่ายๆสไตล์บ้านๆนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็นะคะเอ็ดการก็จะยืนนะคะมอง ลงไปในน้ำนะคะ เพื่อนๆนี่คือบรรยากาศนะคะ โดยทั่วไป บรรยากาศนะคะ แบบนี้จะหาที่ไหนไม่ได้นะคะ นอกจาก ที่ช่องกาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะคะ รบกวนเพื่อนๆนะคะ เข้าชมคลิปแล้วนะคะ ก็ให้เครดิตกับ แอดกาญจนาด้วยนะคะ กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะคะ เป็นยงเป็นช่องยูทูบเบอร์นะคะน้องใหม่นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนะคะ กิ้งๆให้แอดการด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ตอนนี้ก็ เพื่อนๆก็ ยังมีเวลานะคะ มองนะคะลงไปในน้ำนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีปลานะคะ จะมีปลาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็ขอให้คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ มีความสุขนะคะ สร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนๆได้นะคะ นี่คือสระน้ำธรรมชาตินะคะของน้อง แบล็กกี้นะคะ แต่ว่าแบล็กกี้ไม่ได้มาอาบน้ำวันนี้เนื่องจากว่า อากาศตอนเช้านะคะ ก็ยังสดชื่นแจ่มใสและก็เย็นอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ